ปิดท้ายในช่วงนี้นะครับยังอยู่กันที่วงการบันเทิงเกาหลีนะครับไปที่วงการเพลงกันบ้าง ซึ่งเมื่อวานนี้นะฮะมีการจัด เป็นออนไลน์คอนเสิร์ตไปแล้วสำหรับวง BTS นะครับกับคอนเสิร์ต Permission to Dance on Stage นั่นเองนะฮะซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหจบลงอย่างสวยงามนะครับรวมไปถึงหนุ่มจองกุกแล้วก็จีมินเนี่ยชื่อทั้งสองหนุ่มนี้ติดเทรนด์ Twitter เลยทีเดียวครับ Permission to Dance on Stage นะครับเป็นออนไลน์คอนเสิร์ตครั้งล่าสุดของวง BTS ซึ่งจัดขึ้นไปแล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะต้องบอกว่าได้รับการตอบรับจากเหล่าอาร์มี่เป็นอย่างดีตามคาดเลย โดยโชว์นะครับได้รับคอมเมนต์ในแง่บวกจากแฟนๆทั่วโลกครับที่รับชมแบบสดๆตลอดการแสดงคอนเสิร์ต โดย performance ของจองกุกบนเวทีคอนเสิร์ตถือเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของโชว์เลยครับที่เกิดขึ้นจนชื่อของจองกุกเนี่ยติดอันดับหนึ่งของ K-pop Trending รวมถึงมีชื่อติด Music Trending นะครับเป็นอันดับต้นๆของทาง Twitter ด้วย ซึ่งจองกุกนะครับได้รับความสนใจจนติดเทรนด์ Twitter โลก ก็เพราะว่าลีลาการเต้นที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ลุคที่ดูดีอยู่แล้ว ก็ยิ่งดูดีมากขึ้นไปอีกกับสีผมสีใหม่ โดย keyword ที่ใช้เรียกจองกุกทาง Twitter สำหรับโชว์ออนไลน์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ก็มีหลายชื่อเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นจองกุก Hair จองกุก Mint Hair มินจองกุกนะครับมีจองกุกรูบิโอแล้วก็อีกมากมายเลย ส่วนสมาชิกของวง BTS ที่มีชื่อติดเทรนด์ Twitter จากภาพลักษณ์ที่ยอดเยี่ยมบนเวทีออนไลน์คอนเสิร์ตครั้งนี้เช่นกันนะครับก็คือจีมินครับ โดยชื่อของจีมินติดเทรนด์ Twitter Music Trending ทั่วโลกในอันดับที่ 1 โดยติดท็อป 10 ในหลายประเทศทั่วโลกเลยนะฮะ ส่วนเหล่าอาร์มี่ทั่วโลกบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ผมที่ยาวขึ้นของหนุ่มจีมินเนี่ยทำให้เขาดูดีขึ้นมาก นอกจากนี้ครับก็ยังมีเหล่าอาร์มี่หลายคนที่ชอบสร้อยคอยาว ที่โชว์อยู่บนหน้าอกของจีมินด้วย ส่วนสมาชิกอีกคนหนึ่งนะฮะที่ต้องบอกว่าได้รับคำชมก็คือหนุ่มวีนั่นเอง ที่ถึงแม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บที่น่องนะครับในระหว่างการฝึกซ้อม แต่หนุ่มวีเนี่ยก็ยังคงทำหน้าที่บนเวทีคอนเสิร์ตได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ ถึงแม้ว่าจะต้องนั่งลงในระหว่างการแสดงคอนเสิร์ตในช่วงที่ต้องใช้ท่าเต้นหนักๆก็ตาม โอ้โหบอกเลยนะครับว่าผมก็ได้เห็นเป็นคลิปบางส่วนบางตอนของการแสดงคอนเสิร์ตนะครับซึ่งทั้ง7 หนุ่มเนี่ยเขาเต็มที่มากเลยนะ
ค่ะ อืม
ซึ่งตลอดการแสดงคอนเสิร์ตนะครับที่ผ่านมานะฮะคือจะมีการแสดงโซโล่ของแต่ละคนด้วย แต่เมื่อวานนี้เนี่ยทั้ง7คนแสดงแบบรวดเดียวเลยโอ้โหคือ
โอ้โฮ
ต้องใช้ energy เยอะมากเลยนะ
ใช่แล้วนะคะช่วงโควิดที่หยุดไปเนี่ยใครบอกว่าดาราศิลปินเขานั่งๆนอนๆไม่จริงเลยนะคะเขาก็ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้
อืม
performance เขามันยังคงที่อยู่และที่สำคัญนะเดี๋ยวเขามีคอนเสิร์ตใหญ่ที่อเมริกาเดี๋ยวเราจะมีภาพบรรยากาศมาฝากกันอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ ถูกต้องเลยนะครับ